อสูรพลิกฟ้า ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่ หมู่บ้านกระบี่สวรรค์ลานประลองยุทธ สำหรับการแข่งขันศึกชิงเจ้าประลองยุทธแบบจัดอันดับ สามสิบสอง คนสุดท้าย เรียกได้ว่าเหลือเชื่อสุดๆไปเลยนะครับ ที่การแข่งขันในครั้งนี้มียอดฝีมือหน้าใหม่ไฟแรงหลายคนด้วยกันเลยทีเดียวล่ะครับ ไม่คิดเลยนะเนี่ยว่าหยุนเช่อจะผ่านเข้ารอบมาได้จนถึงรอบนี้นะแบบนี้แล้วเรื่องราวในราชวงศ์ที่เกิดขึ้นจะต้องได้รับการแก้ไขอย่างแน่นอนเลยล่ะ <laughs> เออศิษย์น้องหยุนน่ะสุดยอดจริงๆนั่นแหละนะคะท่านเจ้าวังฉินถ้าท่านพ่อของข้าได้รู้ว่าเขามีความสามารถขนาดนี้แล้วล่ะก็ท่านพ่อจะต้องดีใจมากแน่เลย เอาละคนที่ผ่านการแข่งขันมาจนถึงรอบนี้ออกมาจับฉลากซะนะจะได้รู้ว่าใครจะได้แข่งกับใคร หมายเลขหนึ่งไม่เลวเลยนี่นะแบบนี้จะได้ไม่ต้องรอนานด้วย เอาล่ะครับในแมตช์แรกของวันนี้เป็นอาณาจักรวังวายุครามหยุนเชอร์ปะทะกับพรรคตระกูลเซียวเซียวนั้นการแข่งขันเริ่มขึ้นได้ณบัดนี้ ข้าพรรคตระกูลเซียวหลานของผู้อาวุโสฝ่ายกระบี่เซียวหนานคงต้องขอคำชี้แนะจากเจ้าแล้วล่ะข้าอาณาจักรวังวายุครามหยุนเชอร์คงต้องขอคำชี้แนะจากท่านด้วยเช่นกันเตรียมรับมือ อะไรกันนี่หยุนเชอร์สามารถรับการโจมตีของเสี่ยวหนานได้อย่างนั้นหรือนี่ นี่นี่ระดับปราณของเจ้าหยุนเชอร์อยู่ในขั้นปราณแท้จริงอย่างนั้นหรือเนี่ยถ้าเป็นข้าแล้วแล้วก็ข้าว่าคงไม่สามารถรับการโจมตีที่รุนแรงขนาดนั้นได้แน่ รับได้อย่างนั้นเหรอครั้งนี้ล่ะไม่พลาดแน่นอน เหรอ บ้านะถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เราไม่ยอมถอยออกมาก่อนแล้วล่ะก็เราเองก็ไม่อาจคาดเดาได้เช่นกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าเมื่อกี้จุดที่เราโจมตีเข้าไปนั้นเป็นการตัดการไหลเวียนของพลังปราณเจ้านั่นไปแล้วนี่นะแต่ทำไมดาบของข้าถึงยังไม่สามารถตัดผ่านร่างกายของมันได้กันทั้งทั้งที่หมอนั่นอยู่ในระดับปราณแท้จริงแต่ทำไมถึงได้รู้สึกเหมือนกับว่าหมอนั่นกำลังอยู่ในระดับปราณโลหะอย่างนั้นเลยล่ะ ไม่เลวเลยนี่นะพี่ชาย น่าเสียดายแหละนะที่การโจมตีของเจ้าถูกปราณมหาวิถีโพธิสัตว์ของข้าป้องกันเอาไว้ นี่นะเลยทำให้การโจมตีของเจ้าทำได้เพียงแค่รอยขีดข่วนก็เท่านั้นเองทีนี้ถึงตาของข้าบ้างละเตรียมรับมือ อ้อ เจ้านี่มันแข็งแกร่งกว่าที่ข้าคิดไว้ซะอีกนะเนี่ยข้าขอยอมแพ้ อะไรกันนี่หยุนเชอร์สามารถเอาชนะเสี่ยวหนานไปได้เพียงแค่กวาดดาบลงไปในครั้งเดียวอย่างนั้นเหรอเนี่ยเป็นอีกครั้งแล้วนะครับที่เขาต้องพูดว่าการแข่งขันในรอบนี้หยุนเชอร์เป็นฝ่ายชนะ และแน่นอนไปที่สุดเลยนะครับและแน่นอนว่าหยุนเชอร์นั้นจะได้เข้ารอบไปแข่งขันต่อในวันพรุ่งนี้รอบที่สิบหกถ้าใครที่คอยติดตามหนุ่มน้อยคนนี้อยู่ก็อย่าลืมมารับชมกันเยอะๆนะครับ ศิษย์น้องหยุนบาดแผลที่หัวไหล่ของเจ้าเมื่อกี้เป็นยังไงบ้างข้าไม่เป็นไรศิษย์พี่หญิงนี่นะแค่แผลถลอกนิดหน่อยเท่านั้นเอง <laughs> ข้าว่าตอนนี้พวกเราดูการแข่งขันของน้องหลิงเจียกันก่อนเถอะนะจะว่าไปแล้วคู่แข่งของน้องหลิงเจียในรอบนี้ก็คือผู้ใช้ทวนไฟอัศนีมู่ซงอี้ด้วยสินะไม่เลวเลยนี่นะ นี่ลองชิมท่าไม้ตายทนไฟอัศนีบาทจากสวงสวรรค์ของข้าหน่อยเป็นยังไง ย่า
ดีละทางนี้เองก็เล่นด้วยมามากพอแล้วได้เวลาเผด็จศึกสักทีย่า
เอ้ยข้าข้าขอยอมแพ้
เอ้ยครั้งที่แล้วที่เราได้ปะมือกันเด็กคนนี้แกล้งอ่อนฝีมือให้ข้าหรือเปล่านะ <laughs> ขอบคุณที่สอนสั่ง
หมู่บ้านกระบี่สวรรค์หลิงเจียเป็นฝ่ายชนะครับซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลิงเจียผู้นี้จะได้เข้ารอบไปแข่งต่อในรอบสิบหกคนสุดท้ายนะครับผม
เด็กคนนี้แข็งแกร่งขึ้นจากตอนนั้นจริงๆด้วย การแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะคู่ต่อสู้ของเจ้ามาจากสำนักทวนไฟอัศนีมู่ทรงหยานซึ่งคนคนนี้ก็ค่อนข้างน่ากลัวต่างจากมู่ทรงอี้จากสำนักทวนไฟอัศนีที่เจ้าได้ดูในการแข่งขันวันนี้มากทีเดียว ยังไงซะเจ้าก็ควรระวังตัวให้มากๆแล้วกันนะท่านเจ้าวังฉินโปรดวางใจข้าไม่บาดเจ็บง่ายๆแน่นอนและข้าจะต้องชนะเหมือนรอบที่ผ่านๆมาได้แน่
อะฮึมขอแนะนำตัวก่อนข้าคือเจ้าสำนักทวนไฟอัศนีมู่เทียนเป่ยคงต้องขอเสียมารยาทกับคุณชายหยุนเช่อพูดคุยอะไรกันสักหน่อยแล้วล่ะ
ไม่ทราบว่าท่านเจ้าสำนักมีเรื่องอันใดกับผู้น้อย
ข้านะได้เห็นฝีมือของคุณชายหยุนในการแข่งขันหลายรอบที่ผ่านมาแล้วเป็นประจักษ์แล้วว่าคุณชายหยุนเป็นผู้ที่มีความสามารถล้นเหลือและแข็งแกร่งสุดๆข้าว่าการที่คุณชายหยุนได้อยู่กับอาณาจักรวายุครามจะเป็นการทำให้ความสามารถที่มีอยู่ของคุณชายเสียไปโดยเปล่าประโยชน์ดังนั้นแล้วจะเป็นการดีกว่ามากหากคุณชายหยุนจะเข้าร่วมกับสำนักทวนไฟอัศนีอันแข็งแกร่งของเรา ไม่ได้โม้นะแต่ขอคุยหน่อย
อะไรกันหมายความว่าคนคนนี้พยายามจะซื้อตัวหยุนเช่อไปจากพวกเราอย่างนั้นเหรอข้าคงต้องขอขอบคุณท่านเจ้าสำนักที่มองเห็นในความสามารถของข้าแต่ว่าข้าน่ะไม่คิดที่จะละทิ้งอาณาจักรวายุครามไป ดังนั้นแล้วเรื่องที่ท่านเสนอมาข้าคงต้องขอปฏิเสธ
ไอ้น้องข้าว่าเจ้าควรคิดให้ดีๆนะอาณาจักรวังวายุครามที่เจ้าอยู่นะ ล้วนแล้วแต่ไม่มีอะไรดีมากไปกว่าแค่ราชวงศ์อันมีเกียรติเท่านั้นข้าขอพูดอะไรสักอย่างนะถ้าเจ้ายังทนอยู่กับพวกคนอ่อนแอพวกนี้ต่อไปแล้วล่ะก็ ความสามารถของเจ้าก็จะอ่อนแอเหมือนกับพวกเขาไปด้วยนะหน่อยเจ้า
อาณาจักรวังวายุครามของเราน่ะไม่เคยห้ามอยู่แล้วล่ะว่าศิษย์คนใดในสำนักของเราจะอยู่หรือไปเข้าร่วมกับใครที่ท่านเจ้าสำนักพูดมาก็ตรงไปตรงมาดีเหมือนกันและถ้าหากว่าหยุนเช่อต้องการจะเข้าร่วมกับท่านแล้วล่ะก็ข้าเองก็ไม่มีสิทธิ์ไปห้ามอะไรในตัวเขาได้หรอกนะ
<laughs> ดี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 พูดได้ลื่นหูเป็นอย่างที่หลายคนกล่าวไว้ไม่มีผิดว่าองค์หญิงแห่งอาณาจักรวายุครามเป็นคนใจกว้างไม่เคยถือตนเลยหยุนเช่อเจ้าได้ยินหรือเปล่าล่ะตราบใดที่เจ้าอยากจะเข้าร่วมกับใครอาณาจักรวังวายุครามล้วนไม่มีสิทธิ์มาห้ามเจ้าได้หรอกนะมาเถอะมามาเข้าร่วมกับข้าแล้ว
ดูเหมือนว่าท่านเจ้าสำนักจะพูดเสียมารยาทเกินไปหน่อยแล้วล่ะมั้งต่อให้สำนักของท่านจะเก่งมากมายขนาดไหนข้าก็ไม่ขอไปสำนักของท่านหรอกนะนี่นะเป็นเพราะว่าท่านดูถูกสำนักวังวายุครามของข้าและต่อให้ข้าต้องเจอกับคำดูถูกของท่านต่อไปไม่ว่ายังไงในสายตาของข้าอาณาจักรวังวายุครามก็ยังดีกว่าสำนักของท่านร้อยเท่าพันเท่าท่านเจ้าสำนักมู่พวกเราไม่มีอะไรต้องคุยกันแล้วล่ะต่อให้ท่านพาศิษย์ทั้งสำนักของท่านมาคุกเข่าอ้อนวอนขอตัวข้าข้าก็ไม่มีวันไปกับท่านหรอกนะ
<laughs> ช่างเป็นเด็กที่โอหังซะจริงเลยนะ ข้าจะบอกความจริงให้ก็ได้ที่ข้าอยากให้เจ้ามาเข้าร่วมกับสำนักของเรามันก็เป็นเพียงแค่แผนที่จะทำให้ลูกศิษย์ของข้าหยานเอ๋อผ่านเข้ารอบไปแบบไม่ต้องเหนื่อยมากก็เท่านั้นเองแต่ก็ดูเหมือนว่าเจ้าจะไม่ชอบเรื่องง่ายๆอย่างนั้นสินะได้เลยพรุ่งนี้เจ้าจะได้ลิ้มรสทวนของสำนักข้าอย่างสมใจอยากเลยทีเดียวเชียว <laughs> ทุกคนกลับ
การแข่งขันในวันพรุ่งนี้ข้าจะทำให้เจ้าต้องคุกเข่าแทบเท้าข้าให้ได้เลย หยุนเชอข้าว่าที่เจ้าพูดไปเมื่อกี้มันก็เกินไปหน่อยนะเห็นทีแมตช์ของเจ้าในวันพรุ่งนี้คงจะไม่หมูซะแล้วล่ะเออกลุ้มใจเลยท่านเจ้าวังฉินโปรดวางใจในการแข่งขันครั้งนี้น่ะคู่แข่งที่ข้าอยากจะเจอมากที่สุดมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น และข้าน่ะไม่มีทางแพ้แน่นอนจนกว่าจะได้เจอคนคนนั้น คนอย่างเสี่ยวหยานน่ะขอให้ท่านลืมไปได้เลยหมอนั่นน่ะไม่มีทางแม้แต่จะทำให้ข้าได้ใช้พลังที่แท้จริงของข้าด้วยซ้ำการแข่งขันวันต่อมา
หยานเอ๋อเจ้าต้องจัดมันให้หนักๆเลยนะเข้าใจหรือเปล่า
ท่านพ่อโปรดวางใจข้าจะทำให้มันลุกไม่ขึ้นเลยทีเดียวเชียวล่ะ
<laughs> สวัสดีครับทุกท่านสำหรับในแมตช์นี้นะครับจะเป็นการแข่งขันกันระหว่างอาณาจักรวายุครามหยุนเชอร์กับสำนักทวนไฟอัศนีมู่ทรงหยานการแข่งขันเริ่มขึ้นได้ณบัดนี้
ฮึหยุนเชอเจ้าเตรียมกรีดร้องในความเจ็บปวดของไฟอัศนีของข้าได้เลยข้าจะทำให้เจ้าได้รู้ซึ้งเองว่าคนที่มันกล้ามาปากดีกับสำนักของเรามันจะต้องเจอกับอะไรสำนักทวนอัศนีของพวกเราน่ะไม่ได้ใช้เพียงแค่ทวนอย่างเดียวหรอกนะแต่ยังสามารถแปลเปลี่ยนพลังปราณให้กลายเป็นไฟอัศนีแบบนี้ได้อีกด้วยรับไปซะบนไฟอัศนีทำงาน <laughs> มาดูกันว่าแกจะหลบ skill อันสุดยอดของข้านี้ไปได้ยังไงฮะอะไรกันเมื่อกี้เป็นแค่ภาพลวงตาอย่างนั้นเหรอฮะ มันจะอ้าววิ่งผ่านนี่แน่ อะไรกันภาพลวงตาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอระบำเพลิงเทพหงสา
ว่านะถ้าเกิดว่าลูกบอลสายฟ้าของข้าเจอกับพลังไฟแล้วล่ะก็มันจะอ้า ช็อตเอง
พกลูกบอลนั่นมาเพื่อจะมากำจัดข้าแต่ว่าตอนนี้มันกลับย้อนไปทำร้ายตัวเจ้าเอง
หยันเอ๋อ หยันเอ๋อเป็นอะไรหรือเปล่าอาณาจักรวายุพรามเป็นผู้ชนะในรอบนี้ครับซึ่งในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นแมตช์รอบรองชนะเลิศแล้วอย่าลืมมาชมกันเยอะๆนะครับอย่ามัวแต่ออกไปซื้อหมาล่ากินนอกสเตเดียมนะครับ
นี่หยุนเช่อไม่เพียงแค่แกปฏิเสธสำนักของเราแต่แกยังกล้าทำร้ายลูกชายของข้าอีกสักวันข้าจะต้องล้างแค้นให้ได้เลย
เออได้ข่าวว่ามึงไปหาเรื่องเขาก่อนไม่ใช่หรือไง
ไม่ว่าจะยังไงก็ยังไม่เข้าใจในพลังของเด็กคนนี้จริงๆนั่นแหละนะ เด็กคนนี้น่ะเป็นสัตว์ประหลาดหรือยังไงกันพ่อเลยอยากรู้จริงๆว่าใครเป็นอาจารย์ของเขา
ไอ้เจ้าหยุนเช่อมันสามารถผ่านเข้ารอบได้อีกแล้วนอกจากนี้มันยังใช้พลังธาตุไฟอีกด้วยข้าเลยอยากรู้จริงๆว่าพลังไฟที่มันใช้คือเคล็ดวิชาอะไรกันแน่
เจ้าจะไปสนใจมันทำไมกันหากได้มาเทียบกับไฟของสำนักอัคคีผลาญฟ้าของพวกเราแล้วล่ะก็ไฟที่เจ้านั่นใช้นะมันก็แค่ไฟของเด็กเล่นเท่านั้นแหละนะ
ศิษย์พี่ใหญ่ไม่ต้องโกรธเกรี้ยวไปหรอกนะเดี๋ยวเส้นเลือดในสมองแตกเอาพี่ใหญ่นะลืมไปแล้วหรือยังไงว่าถ้าเกิดว่าไอ้เจ้าหยุนเชอร์มันชนะแมตช์วันนี้ได้คู่แข่งขันคนต่อไปที่มันจะได้เจอก็คือข้าคนนี้ยังไงล่ะเรื่องนี้นะให้ข้าได้จัดการเองเถอะนะท่านพี่
หยุนเช่อคู่แข่งของเจ้าในวันพรุ่งนี้นะคือเฟินจิ่วปี้เจ้าต้องระวังตัวให้ดีนะหมอนั่นทั้งโหดเหี้ยมอำมหิตและไร้ความปราณีใดๆกับคู่ต่อสู้มาโดยตลอดและถึงแม้ว่าระดับพลังปราณของหมอนั่นจะเทียบเท่ากับคู่แข่งของเจ้าในวันนี้แต่ว่าความสามารถของมันเรียกได้ว่าห่างชั้นกับมู่ทรงหยานอยู่หลายขุมเลยทีเดียวล่ะนะ คู่แข่งที่ไร้ความปราณีอย่างนั้นเหรอมาดูกันสิว่าใครจะแน่กว่ากัน วันต่อมาสนามประลอง
นี่นี่แกว่าวันนี้หยุนเชิดจะชนะเฟินจิ๋วปี้หรือเปล่า
นี่เอาอะไรมาพูดนะเรื่องนี้นะมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเฟินจิ๋วปี้นะเป็นลูกชายคนที่สองของเฟินต้วนหุนเลยนะนี่นะเทียบกันไม่ติดหรอกกับคู่ต่อสู้ของเจ้าหยุนเช่อเมื่อวานนี้
แต่ว่านะข้าแอบเชียร์หยุนเช่ออยู่หน่อยๆฮะเพราะถ้าเกิดว่าเฟินจิ๋วปี้แพ้แล้วล่ะก็สำนักอัคคีผลานฟ้าจะต้องอยู่ในอันดับเดิมต่อไปอย่างแน่นอนถ้าเป็นแบบนั้นแล้วล่ะก็ได้สนุกแน่
โอ้ทุกท่านลองดูในมือของเขานั่นสิครับนั่นมันอาวุธระดับชั้นปราณฟ้าดาบเพลิงปีศาจนี่นะดูเหมือนว่าในการแข่งขันครั้งนี้เฟินจิ๋วปี้จะไม่เปิดโอกาสใดๆให้หยุนเช่อเลยอย่างนั้นสินะครับเนี่ย รอบจัดอันดับหนึ่งในแปดคนสุดท้ายแมตช์ที่หนึ่งหยุนเช่อปะทะสำนักอัคคีผลานฟ้าเฟินจิ๋วปี้เริ่มได้ ดูเหมือนว่าจะสายไปแล้วสินะที่จะพูดว่ายอมแพ้ตอนนี้นะข้าพูดนี้จะทำให้แกไม่อาจลืมวันนี้ได้อีกเลย พูดมากจริงเลยนะแกเนี่ยข้าละไม่แปลกใจเลยจริงๆนะว่าทำไมสำนักอัคคีผลานฟ้าถึงได้ติดอันดับสี่มาตลอดทุกการแข่งขันนั่นก็เพราะว่ามีลูกศิษย์แบบเจ้าอยู่นี่เองงั้นสินะ
หน่อยตายซะ ยอดเยี่ยมดีนี่นะสามารถรับการโจมตีทั้ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของข้าได้ดูเหมือนว่าที่ผ่านเข้ารอบมาได้ถึงขนาดนี้จะไม่ใช่แค่เรื่องโชคดีจริงๆด้วยอย่างนั้นสินะแต่ยังไงก็ตามเมื่อกี้นี้นะมันก็แค่คำทักทายเท่านั้นของจริงนะมันอยู่หลังจากนี้ต่างหากแล้ว ฮะ เปลวเพลิงสีฟ้าจากพลังปราณของข้านี่นะจะเป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้าจะไม่มีทางลืมวันนี้ได้ลงอย่างแน่นอน <laughs>
ถึงกับใช้เคล็ดวิชานี้เลยอย่างนั้นเหรอ
ฮะนี่เพียงแต่ผู้ที่อยู่ระดับชั้นปราณปฐพีเท่านั้นที่จะสามารถใช้เปลวเพลิงสีฟ้านี่ได้
ไอ้เจ้าหยุนเช่อแกไม่รอดแน่